ทุกวันอาทิตย์ 8 โมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ก็จะเจอกับยอดเชฟไทยครับ เมนูของสัปดาห์นี้เราเรียกว่าทานเล่นทำง่ายกินอร่อยครับ วันนี้จะมีเชฟชมพู่ครับที่ว่าห่างหายไปนาน
เราก็ปั้นเป็นกลมก่อนก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็แผ่เหมือนทอดมันเลยนะจริงๆสูตรชมพู่ทำค่ะแต่ทำไมพี่ทำ
วันนี้เป็นสูตรพี่ทำหรือชมพู่ทำ ล องครึ่งหนึ่งดิ
โอ้โห
เหมือนเหรียญบาทเลย อะไรนะ
ชิคเก้นนักเก็ตค่ะ
ชิคเก้นนักเก็ตท่านผู้ชมครับ เมนูที่2ครับท่านผู้ชมครับเป็นหมูนะครับใช้หมู3ชั้นผมเรียกว่าหมู3ชั้นคั่วเกลือนะครับสีหมูก็จะเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีออกขาวๆขึ้นมาเนื้อหมูเราเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็มันเนี่ยก็จะเป็นสีขาวฟูออกมาอย่างเงี้ยครับใส่หมูครับ ดังนั้นเราก็คั่วอย่างนี้ครับมีเกลือครับต้นหอม สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์ที่3ตุลาคมเวลา 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32